หมดแก๊สไป 3 กระป๋องแล้วค่ะ
ข้าวหมดหม้อเลยเหรอ
ฮะ
แดกข้าวหมดหม้อเลยเหรอ
ใช่
ไม่เหลือให้คนอื่นเลยเหรอ
มาดูความเปื่อยความเข้มข้น
ไม่เหลือ
แล้วเคยกินข้าวน้อยไหม
ความ เจลาติน
ครั้งนึง
คอลลาเจน
แล้วทำไมตอนนี้แดกเยอะ
อันนี้แครอทอ้อมเพิ่งใส่ไปเมื่อเช้า อ้อมเพิ่งใส่น่าจะประมาณได้ ไม่นาน ยังไม่เปื่อยเลยแครอท ลืม ซื้อแครอทมาแล้วก็ลืมใส่ เราต้องไปซื้อแก๊สมาเพิ่ม ตอนนี้แก๊สเราหมดแล้วค่ะ ตอนนี้แก๊สหมด แก๊สอ้อมหมดแล้ว อ้อมไม่ได้ใส่ โครงไก่เข้าไปนะ ไม่ค่อยชอบโครงไก่ กลัวมันไขมันมันจะเยอะเกิน